จังมันเตอร์ไอเหยก็เดี๋ยวมันก็ห่มไปห่มไปเนาะแม่เนาะ แดดฮ้อนอากาศฮ้อนบ่เป็นหยังคะแนนจิตคะแนนใจเฮามาฮ้อนไปตัวแดด
ข้าไปนั่งห่มตัวแม่ตั้งลุ่มปุ่น
สวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อหลวงแม่หลวงพ่ออุ้ยแม่อุ้ยทุกคนทุกท่านเนอะ
ครับยอมือไหว้สาพุทธธรรมสังฆะแก้วรัตนสัมปการนะครับไหว้สาครูบาอาจารย์ท่านเจ้าตนเก่าตนเก่า ตลอดถึงพ่อแก่แม่เฒ่า มิตรหักแฟนซอ ครับอันนี้ยังเป็นคณะศรัทธาบ้านทับอยู่
เจ้า
นะครับบืดหัววัดหัววาต่างบ้านต่างจองเพื่อก็จะลังไหลมากันวันนี้วันค่ำเนาะ
เจ้า
ครับมาตีพอไว้รายการนี้เป็นงานสืบทอดประเพณีงานบุญนะครับ
เจ้า
เป็นประเพณีอัฐมีบูชา ถ้าเป็นวัดอื่นก็จะเอาตรงกับวันแปดเปงส่งน้ำธาตุ
เจ้า
ครับทางบ้านทับนี่ก็จะไหลมา เป็นแฮมแปดค่ำ ครับ มาก็จะจับกับอัฐมีบูชาพอดี
เจ้าวันนี้ตรงกับวันพระใหญ่ศีลใหญ่นะเจ้านับไปแหม7 วันก็จะเป็น8 ดับ8 ดับแล้วก็เดือน9จะออกแหมมอเนอร์ให้ทวัดเนอร์ เดือน8เข้าเดือน9ออกก็เป็นประเพณีใส่ขันดอกศาลหลักเมืองกันแต่ละตี้แต่ละตี้นะเจ้าในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็จะมีที่วัดเจดีย์หลวงตั้งบ้านน้องพนีก็มีเหมือนกันเจ้าอันนั้นใส่ขันดอกที่ สามฝั่งแกน อยู่ที่ เมืองแกนนะเจ้าเป็นลานอนุสาวรีย์พระเจ้าสามฝั่งแกน
กูแรกกู้เก้านะครับซอฮับขบวนเฮต้นขวตาลเข้ามาก่อนที่พิธีทางสงฆ์จะ ได้เริ่มนะครับช่วงประมาณ9 โมงปลาย
เจ้า
ขอซอลำดับลำดากันก่อนนะครับโดยทวัฒน์บางเถิดและน้องพันนี
เจ้า
ครับ กู้สองก็ยังมีบ่าวจีสาวจีเนอะ ครับแต่มาบอกเจ้าว่าเป็นไผนะครับเพราะว่ามันมาเตื้อ
โอ้ก็ยังมาแต่กันเจ้าเจ้าก็มาแม่แจ่มนี่มันไก่ยาไอ
มันโทรมาบอกว่ามาบัตตานขอไปธุระเรื่องเบี้ยยังชีพก่อนวะ
โอ้ จากซอน้อยบัลลังก์จะเท่าเหรอเฮาคนงานลำเหลือ
ไปส่งป้อหมอนเปิ้ล
อ๋อ ฟังจ้างซอกู้เกากู้แรกไอ้ทวัดบางเถินกับข้าเจ้าน้องพนีแม่แตงนะเจ้า หน้าตึงปองงามต่อใดเนาะแม่เนาะตายังเป็ดพอแดดตายังหมาน้อยหิงไฟนี่
พ่อกะ ว่าเดี๋ยวนี้หมอกอยู่ให้นึ่งเกิ่งตัวประเดี๋ยวเนี่ย เริ่มฮ้อนหน้าขาเลยวันนี้
ก็หนาหน้าหนาวหน้าหนาวมามันหนาว
ลอน น้อมจิตระนึกกึ๊ดเถิงยามถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ดับขันธ์ใต้ต้นสาละตรงกับวิสาขะ เปิ้นว่าแปดเนือง น้อมไหว้ น้อมจิตกะระนึกกึ๊ดเถิงวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ปรินิพพานใต้ต้นสาละ วิสาขะ หรือว่าวันแปดเป็ง ปันนี้มวลละศรัทธา ป้อแก่แม่เฒ่าได้กะได้เก่ง เลือกเอายามต้องแปดเป็ง ได้กะได้เก่ง ลวดจะส่งน้ำ
ปี๋นี้จ้างซอเข้าบ้านตับสี่คณะ ปะโธ่ คนฟังอ้อ ปอเป๋นซออย่ากายทวัด
ม่วนนะคะ แล้วจะจวนญาติโยมวงศา
ยังบ่มีความอดทนอย่างนั้น
ตั๋วบ้านมายกมือสาดามือขึ้นตั้ง ป้อน้อยป้อหนานต่างจะพร้อมใจ๋กั๋น บ้านทับจะขอกิ๋นขอตานกับหมู่มิตรวงศ์วานตึงหัวหางก๋างบ้าน บัดนี้จะอ่านซอจะขอต้อนรับยังคือมาบุญหัน หน้าวัดตั้งขบวนครัวตานละป้อน้อยป้อหนาน จะเหมา หื้อกับมันสมเปิงกวนนะ วันนี้น้อมจิตเมตตา ขอสักละกะละปู๋จา น้อมมือวันตาพระอาจ๋ารย์ต้านเจ้า ขอหื้อมันดีไปจุฝูงจุเหล่า นี้แหละเนาะ น้องแลนำ ยีดมาจัดนักอะ นายมอนยามเมื่อถือศาสนาพุทธ ก็ขอหื้อนายได้ระลึกกึ๊ดเถิง เปิ้นว่ายังต๋นบุญตี้ได้ผายได้แผ่ได้สร้าง คุณความงามมาจ๋นเถิงบัดเดี่ยวนี้แหละเนาะ น้องแลน บละยังหีดบลิกยังหอย
เจ้า
ตังวังแจ่มของเฮานี่เปิ้นอนุรักษ์รักษา
นาย ไหวพระครูปราโมทรัตนชัยตุนไปในตั้นเจ้าอาวาสงานประจำปีสงน้ำพระธาตุขอให้โยมญาติสุขเกษมสาร เฮงเฮงรวยรวยเหมือนกันทุกคนนะเจ้าเนอ
ป้อนันติ๊บป้อมักกะทายก
น้อมไหว ไหวพระครูปราโมทรัตนชัยตนไปในตั้นเจ้าอาวาส10 นิ้วแจ้งโซจะขอก้มน้อมกราบส่งน้ำพระธาตุแจ้งโซจะขอบคุณความสว่างดีเหลือความมืดเฮาวันพืชอุ่นใจได้กินผลวันนี้จะมาทั่วทุกตำบลขอบคุณสาธุชนศรัทธาพี่น้อง จะจวนป้อเจ้าแขน
ไปไหนไปแห่ครัวตาลกับแม่เสีย
เจ้า ลานปอง
มาแล้วพันนี้
เสียงดังลิงลิงลองลองเปิ้นกำลังแห่ ขา บวน
ใจเนี้ยอดีที่สี่ใส่กะสว่างวันพญาเจ้าจ้างเสด็จนางแต้นคำเหลืองพระเวสสันตละจะเสด็จสู่เมืองเสนาเนืองเดือดสนั่นกงมาแยมว่ามันเป็นวันดีมันเป็นวันแงมยอมือสารกราบน้อม จีมเลยนะ
10 นิ้วจ้างซอจะขอย่อมือกราบอย่าได้เป็นแบบมาขนาบติดตนไว้ตึงตั้งลมไว้ตึงต่างบนย่อมือพนมจะขอก้มน้อมกราบพระครูปราโมรัตนชัยตนไปในซึ่งเป็นเจ้าอาวาส10 นิ้วจ้างซอขอย่อมือกราบสถาบันตับกู คน
สาธุสาธุสาธ ขอให้เป็นสิริมังคละ
ยังซอเป็นแผนกตอนรับบ่ฮือมีฟ้าบ่ฮือมีฝนขอบคุณกู้หัวขอบคุณตัวคนบ้านลุ่มบ้านบนมาช่วยกันกึดกันสั่งมืนตากว้างหวังได้พอตั้งยาวหวังอย่าได้เป็นหาวไม่เศร้างามคำ จี และนะ
ฮือได้เป็นเฮวไม่สาวงามกามเอาศีลเอาธรรมมาประดับใส่ใจ ก็ฮือแก้วรัตนไตรเปิ้นว่าได้ใส่ปิงว่า บ้านตับของเฮาตึงบ่ลืมบุญกินบุญตานศรัทธาไผ่บัลละมีตึงพุทธธรรมสังฆะกราบตึงแก้วนัตนะสามไตร
เชย
ก็ไอพอเอาเตอะละอีน้องพันนี้วันนี้มันเย็นอกเย็นใจคณะศรัทธามากันเป็นสายคุณลุงคุณยายบ้านเหนือบ้านใต้
สวัสดีเจ้า
เลิกกะงามมาแยมก็ดีประเพณีได้หักษาสืบไว้ จี เหมาะลำ
10 นิ้วจ้างสอนยอมือคารวะลูกจะขอไหว้พระแก้วรัตนะมีอยู่3 ประการลวดขอต้อนรับนายกเทศบาลท่านนายกอุทัยบุญเทียมมันหึงแล้วบักกินก็ปากบ่ยากก็ใจมันดักมันก็ใสมันใจมันก็เหี่ยวนายกอุทัยท่านมาถึงแล้วพร้อมพ่อหลวงสงวนบ้านเฮาสวัสดีพ่อหลวงสงวนสวัสดีท่านนายกอุทัยเจ้า
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
ท่านนายกสงวนท่านพ่อหลวงสงวนนิปุณะ ตึงบรรละได้พร้อมจิตพร้อมใจปากันมานักปากันมาลายตึงยิงตึงใจมากินหวานต้านตอมเปิ้นบอกคิดเป็นอื่นเปิ้นบอกคิดเป็นไก่บ่ใจไผ่ที่ไหนพี่น้องกันล้อนลอนแอนแล้ววันนี้พ่อสีใส่เสื้อปากกาเกยอเหียแต่รูปหล่อขนาด
ถือการเอาละเป็นพี่เป็นน้องพ่อหมอแม่มอนตั้งขบวนเป็นสายตาว่าน้ำมันกะหังตึงควายเต้าขุนมุนนายได้เห็นเต็นเต กราบสวัสดีบ่ว่าตังพ่อละบ่ว่าตังแม่ บุญกุศลมันจะพายจะเพตกกับสถาบันตับยิงใจ
เอาจุ๋ยกันโห
มาตึงป่อหลวงมาตึงท่านนายกเดือดกันอดอดโตยกันมาเป็นสายตลอดไปจนเต้าขุนมุนนายโพดไปแผ่วป่อแก่แม่บ้านฮือมันดีฮือมันงามฮือมันแจ้งอย่างไฟฮือมันใสอย่างน้ำ จีมีตึงกองตึงกอง
มันแจ้งอย่างไฟมันใสอย่างน้ำลูกบ้านมานั่งตึงบ่ฟังไปไหน บ้านทับบ้านไร่ท้องฝ่ายตึงยิงตึงใจมาร่วมออกหัวคิดสืบสานประเพณีเปิ้นว่าเดือนแปดแฮมยัดแกงจุ้ยกันแต่งคิดจะได้สร้างบุญแล้วได้อุทิศหาผู้ดับจิตนะตายไป
งดงามเหลือเกินครับ
เจ้าขบวนควตานวัดบ้านตับ
ครับ
แอมเบิร์ดแมลงนี่เป็นหัววัดเนาะไอ้เนาะ
ครับมันเป็น8 ค่ำเขาจะแห่กัน8 รอบวิหารนะครับ
<laughs> จะจุกคนเอาเป็นลมไงนะวัด <laughs> กะที่ไหนมันเซิงเอามาจุยกันยักกันจะหลอนมันนาเขามาจุยกันแหมนำขบวนเวทวิหารต้อนรับครัวตาลของพี่น้องแก้วบ้านมีอย่างใดละว่าไปจนหมดกันตะวันบัดตกตึงบะฮกแจกหาน จี ฮัลละนอ
กหันแม่อุ้ยก็เปิ้นผุยเขาตอกป้อออกแม่ออกนึกเต็มอกเต็มใจ พอเอาเตอะกับพันนี้อีนาย
เจ้า
ตีไหนตึงบ่งามเต้า
เตะเตะ
สัทธาบานทับของเฮาบ่ว่าคนเจบ่ว่าคนเท่า โพดไปแผ่วตั้งสาต้านเจ้าบ่ละหีบเก่า หอยเดิม
น้องตึงมาหันหน้าไผ่สักคนเนาะประเดี๋ยวนี้
เป็นบุญสาวพันนี้แม่เต็กเป็นวาสนาจ้างโซเมืองเถินได้มาหอดก็ได้มาตึง ยังบ้านทำที่นี่เป็นบุญนักบุญหลายได้มานั่งผามห้ำในวันนี
โอ้ พอเปิ้ลหงมะนาวแบบบักเก่าฮะนายทวัด
้ จีมงามตาเต้เต้
บ่มีหน้าบุญคงบ่ได้มาปะบ่มีกีธุระคงบ่ได้มาหันเมื่อวันนี้บ่มีการมีงานบ่ได้มาหันสถาพี่น้อง จะางบัดตายคำงาหน้าบุญป่านี่มันบัดตายคำของเฮาวัดพันนี้ก็ขึ้นล่องขึ้นล่องบ่ได้หันพี่หันน้องคนฟัง
เอารอบแรกผ่านไป
บ่มีเนื้อบุญคงบ่ได้มาปะบ่มีกิจธุระคงบ่ได้มาหันเมื่อวันนี้บ่มีการบ่มีงานบ่ได้มาหันละพี่น้องแก้วบ้านนับเป็นบุญและวาสนาเยี่ยมจุงนำปามาปะกันเหมคอง การว่าอย่าบ่ได้มาแม่เจมละอีได้มาอยู่เอ้ย
บ่มีบุญก็ตึงบ่ได้มาปะบ่มีกีธุระตึงบ่ได้มาหอน
เจ้า
ก็ย้อนเป็นบุญกินบุญตานจึงได้มาหาหนาวอาพี่น้องไฟบ่ไม่ป่าตึงบ่หันหน้าหนูน้ำบ่ท่วมหูบ่หันหน้าจรบ่กินบ่ตานบ่หันปอหมอแม่หมอนตึงบ่หันพี่น้องบ้านตับยิงใจ
เจ้า
เป็นบุญของอีน้องพันนี้จ้างซอจ้างปีมันยังมีหลายได้มาตุยกับวัดพอใจ ได้มากินห่วมตันหามได้มาสืบได้มาตามวัฒนธรรมบ้านทับครั้งนี
เจ้า
้ จีมจะสองรอบเข้าไปแล้ว
เมืองแม่แจ่มเป็นเมืองมรดกผ้าสิ้นตีนยกโด่งดังไปไกลต่างประเทศฮอตแถวเมืองไทยงานที่ไหนมันก็ห้องตึงมวนคันนายหยดไปอยู่โต๊ะใส่ปูสุดแต่ว่าหนูน้ำมันยังหลวงเจ้ามาหันปีน้องกินม่วนตานม่วนเจ้าขอสาธุสวดยินดี
เอาแม่อุ้ยได้อย่างไรจ้างซอขอได้อย่างอันเด้
เจ้า
อ
ก็ได้บุญอย่างใดเอาได้บุญอย่างนั้นมาข้ามน้ำอุ่นใจเลียตีนปะกันแม่มดตึงบ้านใกล้กินหิมตึงใจตึงหิงตึงบ้านเหนือบ้านใต้ปีนี้มีงานส่งน้ำยังบะปอติดต่อแจ้งซอเอามารับยาย จี ละบึดจะนัวเรือนี
มีตึงจ้างปีก็มีตึงจ้างซอหมอกกำเปิงกำปอเอามานั่งบนพามฮือมันได้ม่วนฮือมันได้งานเอาอกเอาใจคนแก่คนเท่ากันงานบ้านเฮาอันใดก็บ่ปึงดีดตะดีดตึงฮือม่วนงานสั่นเล่าบ่ฮือมีศอกบ่ฮือมีเข่าบ่ฮือมันมีละไปตั้งลำวง
้
บ่ได้
<laughs> มาได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นะเดี๋ยวคนเฒ่าจะเสียเท่าที่จกนมผมอะ
โอ้มาได้มาได้ เจ้า
ฮือมันปึงแล้วก็ฮือมันปอเอาตังจ้างซอขึ้นมานั่งบนผาบเอาอกเอาใจเปิ้นว่าในงานเอาใจพ่อแก่แม่เท่าฮือมันปึงกับประเพณีมีการมาเมินเตเก่า
เจ้า
จีบแบบนี้
มันมาเดินแปดเหนือสมาแฮมแปดค่ำเป็นงานส่งน้ำจัดคืนกู้ปีเลิกกระตึงงามงามกระตึงดีทวัดพัน